ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี บางกอกทุกท่านนะคะ สวัสดีเช้าเช้าวันพุธค่ะ วันนี้มีมะนาวน้ำนะคะ มานำเสนอเข้าลวดไว้แล้วนะคะ เป็นการดัดเข้ารูปทรงค่ะ เชิญท่านนายกเลยนะคะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อันนี้มาดูต้นมะนาวน้ำนะฮะเป็นไม้ทางภาคอีสานนะครับ จะให้ ทีมงานเนี่ยดัดดูนะครับ เรามาดูว่ารูปทรงดัดแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ เป็นการศึกษา ร่วมกันนะครับสำหรับท่านที่ ทำไม้ทรงรูปร่างที่อิสระนะฮะ ก็จะจะให้ทีมงานดัดคนคนละต้นนะครับ แล้วก็จะมีต้น ขานางนะฮะไม่ทราบว่าท่านพอจะรู้ชื่อจริงไหมนะครับ เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูต้นหนึ่งนะครับ เป็นไม้เปลือกขาวๆ ใบจะคล้ายๆสนอินเดียนะครับ แต่ใบเล็กกว่านะฮะ ครับเดี๋ยวรอทีมงานดัด เบื้องต้นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาปรับ ปรับกิ่งแล้วก็การตัดทดสั้นนะครับมันจะมีผลต่อรูปทรงนะการเปิดช่องว่าง ช่องไฟต่างๆและการดัดทิศทางเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างรูปฟอร์มไม้ อ่ะเสร็จแล้วจะมาเดินดวงนะฮะเป็นการฝึกฝนไปในตัวด้วยนะครับ บอนไซแต่ละต้นทรงก็ไม่เหมือนกันนะการดัดจะเอามาเลียนแบบทุกต้นมันไม่ได้นะครับ ว่าเป็นไม้ เอกลักษณ์เฉพาะตัว ในแต่ละต้นนะครับทีนี้ เวลาเราดูเนี่ยเราต้องไล่จากยอดนะครับไล่จากยอดออกมาเนี่ย เอาแผ่นขาวๆมาปิด เวลาเราเราดัดไม้เนี่ยนะครับ ยอดเนี่ยมันสำคัญนะฮะ ถ้ายอดมันหันทิศถูกเนี่ย เก่งบริวารต่างๆก็จะง่ายขึ้นนะครับ ก็เวลาท่านดัดบอนไซนะครับท่าน ฟังกิ่งเนี่ยมันต้องพลิกกลับมานะฮะ แล้วก็เวลาท่านดัดไม้เนี่ยถ้าแบ่งประธานแล้ว ซ้ายให้ดึงมาทางซ้ายนะครับแล้วองศาก็เรียกว่าเวลาเราดัดแล้วเราต้องดูช่องว่างระหว่างเนี่ยนะครับ ถ้ามันห่างมากแล้วกดลงนะครับกดลงเพื่อลด ช่องว่างระหว่างด้านนี้กับด้านบนนะคือพยายาม balance น้ำหนักของช่องไฟให้ได้นะครับ เพราะว่าท่านตัดเนี่ย โคนปลายมาอยู่เนี่ยปลายให้อยู่ประมาณอยู่เนี่ยนะครับ ให้มันอยู่ประมาณปลายนี่จะสวยนะ อย่าให้เขายาวมากถ้ายาวมากเวลาใบแตกออกมาเนี่ย พุ่มฟอร์มมันจะไปซุกมันไปอยู่หลังกิ่งหน้าเนี่ยนะครับ แล้วก็ดูนะครับอย่างเงี้ยมันจะยาวเท่ากันต้องตัดสั้นลงนะ ตัดสั้นลงนะครับเพื่อ ให้ไม้ก็เริ่มมีจังหวะความห่างของช่องไฟเนี่ยเวลาทำไป เวลามันมีฟอร์มแล้วใบมันจะไม่ไม่ทับซ้อนกันเยอะจนเกินไปนะ แล้วก็ไม้อยากแนะนำ เอฟ ซี ว่าควรจะ ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆต่อมานะครับอย่าให้
พิมพ์อ่านเสื่อยก่อน
ดึงแบบยาวม้วนเดียวจบนะ มันต้องมีการทดนะครับไม้ถึงจะสวยงาม เวลาสร้างจบแล้วเนี่ย มันจะสวยกว่ากันเยอะนะครับ อันนี้คือพูดจากประสบการณ์ที่เราทำไม้อยู่นะ เพราะการดัดมันก็ การดัดรูปทรง
นัด
การดึงมาหน้าดึงมาหลังนะฮะ
ชา
การแยกชั้นต่างๆเนี่ยมันจะมีผลต่อรูปทรงมากนะ
นัดนัดชาซื่อๆนี่
การทดสั้นทดยาว อันนี้เป็นการดึงซ้ายขวาก่อนนะครับ อันนี้มันจะเริ่มดึงมาข้างหน้าแล้วนะอันนี้กิ่งนี้จะเป็นหน้านะครับ อันนี้จะเป็นหลังไม้มันก็จะสลับกันอันนี้อันหนึ่งมาหน้าอันหนึ่งไปหลังนะครับถ้ามันแตกมา กิ่งเนี่ยเราก็ดึงหลังอีกเพราะฉะนั้นเวลาไม้มันทำฟอร์มแล้วเนี่ย มันมีกิ่งหน้าอ่ามันมีกิ่งข้างออกมานะครับฟอร์มแล้วก็มีหน้ามีหลังเนี่ยเวลาใบใบมันแตกมามันก็จะ อ่าเป็นเป็นเรื่องมีความอิ่มทุกด้านนะฮะ ทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านหลังด้านหน้าไม้มันก็จะสวยงามมันจะเวลามีใบแล้วฟอร์มมันจะอิ่มนะมันจะไม่เป็นล้นๆแบบนี้นะครับแต่ เราต้องทำตามขั้นตอนนะทำตามขั้นตอนไปก่อนเพราะว่าไม้เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันโดยปกติถ้าแตกเนี่ยมันจะแตกยาวยื่นมาก่อนถ้าท่านสังเกตนะครับ น้อยมากที่จะแตกพร้อมกันทุกด้านนะส่วนใหญ่เนี่ย มันจะพุ่งปลายมาก่อนนะงั้นไม้พวกนี้มันจะแตกช้า งั้นการที่เราดัดแล้วเราเราตัดเบรกเนี่ยพอเบรกแล้วเนี่ยเพื่อต้องการให้มันเบ่ง เบ่งกิ่งข้างออกมานะครับเบ่งกิ่งข้างออกมา
คุณณัชชาจริงไหมครับ การเข้าลวด ดัดบอนไซการจัดทรงเปรียบเสมือนลายมือ
ใช่ครับ ฝึกหัดดัดบ่อยๆนะ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องดัดให้มันมีความเอี้ยวนะ ดัดให้มีลายลายเซ็นเนี่ยไม่ลายเซ็นเราอะนะครับ ดัดให้มีความเอี้ยว นะ พอเราดัดเอี้ยวแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะดูสวยงาม นะ ไม้มันจะดูไม่แบบทู่ๆนะครับ แล้วก็อันไหนที่มันยังไม่พร้อมก็ต้องรอนะ ต้องใจเย็นๆนะครับ ต้องใจเย็นๆนะ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ไม้เนี่ยมันมีการเจริญเติบโตแล้วก็มีการแตกกิ่งตลอดเวลา ที่สำคัญเนี่ยอยากแนะนำ เอฟ ซี นะครับ เวลาท่าน ตัดใบ หรือตั้งฟอร์มแล้วควรจะให้ปุ๋ยนะ ควรจะให้ปุ๋ย พอดีไปได้คำแนะนำจากผู้ผลิตปุ๋ยมานะครับ ก็จะใช้ไอ้ปุ๋ยก็เรียกกรดอะมิโนหรืออะไรนะครับ แล้วก็ ผสมปุ๋ยสูตรเสมอ นะครับ ถ้าหน้าร้อนเนี่ย ก็บอกให้ใส่หนึ่งต่อหนึ่งอัตราส่วนนะฮะ ถ้าหน้าหนาวเนี่ย ให้ใช้ ปุ๋ย สูตรเสมอครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็กรดอะมิโนเนี่ย หนึ่งกระสอบนะฮะ คือหนึ่งกระสอบกับครึ่งกระสอบนะครับ ที่เขาสอนมาก็ได้ผลนะ เพราะปกติเนี่ยเราจะใช้ชีวภาพกับชีวภาพนั่นก็บอกว่าควรจะ ผสม สูตรเสมอนะครับ เพื่อ ให้ปุ๋ยมันทำงานได้เต็มที่นะฮะ ลองดูนะครับสำหรับท่านที่ตัดไม้แล้วบางทีใบไม่ค่อยแตกนะ ต้อง ต้องให้ปุ๋ยช่วยนะครับ กระตุ้น เพราะการสร้างใบเนี่ยมันต้องใช้อาหารเยอะ แล้วที่สำคัญนะฮะ อยากให้ท่านเนี่ยฉีดยา ฉีดยาฆ่าเชื้อราหรือยาฆ่าแมลงอ่อนๆเอาไว้นะครับ มันเป็นเรื่องเรื่องที่แปลกอย่างหนึ่งเนี่ย ท่านสังเกตนะครับว่าบางทีเราตัดไม้แล้วเนี่ยโรคมาลงเยอะนะ พวกแมลงต่างๆ ทั้งเพลี้ยเนี่ย ทั้ง เพลี้ยไฟก็จะมานะครับ เนื่องจาก ความคิดผมนะผิดถูกอย่างไรเนี่ย ผมใช้การสังเกตเอาเหมือนกับเราตัดไม้แล้วมันมีกลิ่นไม้ออกมานะครับ อาจจะแมลงอาจจะได้กลิ่นก็เลยบินกันมาในขณะที่เรา ตัดตัดโครงสร้างตัดเยอะๆตัดไปตัดอะไรเนี่ยส่วนใหญ่โรคจะมาพร้อมกันนะครับ นั้นอยากจะให้ฉีดยาฆ่าแมลงนะ ที่เมืองกาญหลังสุดเนี่ยแตกเลยนะครับ สมัยก่อนพอตัดแล้วมักจะทิ้งกิ่งนะ พอตัดตัดตอนมาแล้วเนี่ยเราไม่ได้ให้ปุ๋ย ไม่ได้ฉีดยาส่วนใหญ่มันจะแห้งเข้านะฮะยกเว้นตัวไหนที่มันมีใบอยู่เนี่ย ก็เลยเอาใหม่นะครับ ฉีดยาฆ่าเชื้อรา คือตัดเสร็จเนี่ยเราจะฉีดยาฆ่าเชื้อราก่อนอันดับแรกนะครับ วันที่สองเนี่ยเราจะฉีดยาฆ่าแมลงนะแล้วก็ให้ปุ๋ยไปพร้อมกันนะครับ ปรากฏว่าไม้ที่ตัดอยู่ในสวนตอนนี้แตกทุกต้นแตกดีด้วยนะครับ ใบก็ดกหนาขึ้น นะ
คุณเสกซิลซีสวัสดีครับท่านนายกและทีมงานทุกท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณมนัสให้ใจไปเลย แม่นทวินบ่ตุย คุณทวินสวัสดีตอนเช้าครับท่านนายกอหลอและทีมงานบางกอกบอนไซทุกท่านครับ
สวัสดีครับออลอดกำลังเตรียมไม้อยู่นะครับเดี๋ยวช่วง บ่ายๆเย็นๆก็อาจจะได้ดูนะอาจจะได้ดูนะครับ อันนี้ก็ให้ทีมงานเขาดัดนะเราต้องฝึก ต้องฝึกบ่อยๆนะครับบอนไซต้องขยันฝึกบ่อยๆเข้าลวดบ่อยๆแล้วก็ดัดบ่อยๆนะความชำนาญก็จะเกิดนะครับ
คุณทวินขอบคุณสำหรับความรู้ใหม่ๆครับผม
ครับเดี๋ยวจะให้ทีมงานหมุนดูนะฮะ ต้องรอนะครับต้องรอบางกิ่งไม่แตกต้องรอให้แตกออกมาอันนี้มีเอากิ่งเทียมใส่ สองสาม จุดนะครับ เราต้องดัดให้โปร่งๆไว้ก่อนนะ
อีกอีกเนี่ย
ตรงหน้ายัง
เออพอพอละพอละ ตรงแล้วค่ะ
ตรงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นขานางนะคงใช้เวลาไม่มากนะครับ อันนี้ถ้า เอฟ ซี ท่านใดถ้ารู้ชื่อเป็นทางการเนี่ยนะครับช่วยบอกผมด้วยนะเพราะว่า ไม้ตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาร่วมยี่สิบปีแล้วนะครับเป็นไม้ตัดหัวเขียงนะต่อยอดขึ้นมา ใบจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นใบเขานะฮะ เขาคนขายเนี่ยบอกว่าต้นขานาง นะครับอาจจะด้วยความขาวของต้นแล้วก็สันรากเป็นกีบๆไม้ชนิดนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับรากจะดี นะคนขายบอกเป็นต้นขานางผมซื้อมาแถว เส้นที่ไปบางใหญ่นะครับนนทบุรีเนี่ย ถ้าท่านใด รู้ชื่อ ชัดๆนะครับหมายว่าชื่อที่เป็นทางการจริงๆแล้วเนี่ยครับถ้าจะบอกผมก็เป็นความกรุณานะครับอ่ะดัดดู ทีมงานก็ต้องหัดตัดทุกวันอย่างนี้นะครับ คัดกิ่งเข้าลวดแล้วก็ดัดฟอร์มทำไปทุกวันทุกวันความเคยชินก็จะเกิดนะ การทำไม้ก็จะเป็นเร็วขึ้นมากขึ้นนะครับนั้นท่าน เอฟ ซี ท่านใดมีไม้มากพอสมควรท่านต้องขยันทำนะครับแล้วก็พยายามคัดกิ่ง หาจังหวะช่องไฟดีๆนะครับแล้วก็ดัดนะ ยังไม่ต้องเอาแน่นนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้เราต้องคัด ให้ห่างๆไว้ก่อนนะ ต้องคัดให้ห่างๆไว้ก่อน อยากแนะนำ เอฟ ซี นะครับ สำหรับท่านที่ดูอยู่ขณะนี้แล้วก็กำลัง คิด นะที่สร้างบอนไซแล้วมีไม้อยู่ในมือนะครับอยากให้ท่านแบ่ง สัดส่วนของ ฟอร์มก่อนนะครับ ก็คือเรานับจากยอดประธานมานะครับ ด้านขวามือทั้งหมดเนี่ยนะฮะกิ่งเล็กกิ่งน้อยกิ่งย่อยหรือการตั้งเมนต่างๆเนี่ย ถ้าอยู่ด้านขวาขอให้ท่านตัด กิ่งต่างๆให้ไปทางขวาหมดนะครับ ตั้งแต่เมนจนถึงกิ่งเล็กกิ่งน้อยกิ่งย่อยกิ่งอะไรเนี่ยให้ดับทางขวาก่อนนะฮะ ซ้ายก็ไปทางซ้ายนะครับ ถ้าเราตั้งโครงลักษณะนี้ได้เนี่ย การทำไม้ในอนาคตนะมันจะง่ายแล้วจบมาไม้มันจะไม่บังกันนะครับกิ่งก้านก็จะไม่พาดขวางกัน นะถึงมีก็น้อยมากในกรณีที่ มันมีกิ่งเยอะนะครับก็อาจจะมีบ้างแต่ก็ยังดูดูสะอาดตานะจะไม่ดูไม้แบบทื่อๆตันๆแล้วก็ต้นนี้นะครับขานางเนี่ยถ้ากิ่งใหญ่ดับไม่ได้นะฮะไม้เขาแข็งแล้ว ดับไม่ลงจะคล้ายๆต้นหมากเล็กหมากน้อยนะครับงั้นต้องทำตั้งแต่กิ่งเล็กๆเลยนะฮะ ข้อเสียคือเวลาเข้าลวดแล้วไม่ค่อยโตนะครับนั้นไม้ชนิดนี้ต้องมีความอดทนจากเขานะฮะ ท่านดูตรงนี้นะครับทำมาเนี่ยร่วมยี่สิบปีแล้วนะครับตั้งแต่ต่อจากหัวเขียงแล้วต่อขึ้นมานะฮะได้แค่นี้เองนะครับ งั้นบอนไซเนี่ย ที่เราบอกเป็นอาไม้อมตะเนื่องจากว่าใช้เวลาการสร้างนานพอสมควร แต่จบแล้วไม้มันจะมีเสน่ห์นะไม้ก็จะอายุยืน ซึ่งจะผิดกับไม้ประเภทอื่นนะครับ ไม้เนื้อแข็งนะ ต้นขานางนี่เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับอ่ะเดี๋ยวตุ๋ยดูนี่เราดัดเนี่ยเราดูว่าจากข้างบน แล้วจังหวะชั้นการดัดมันได้ไหมแล้วก็ข้างหลังมันบังไหมต้อง บิดหนีอย่างไรทั้งสองฝั่งเนี่ยเอาดู แล้วก็ถ้ามันยาวมากก็ต้องทดสั้นลง เพราะความยาวเนี่ยบางครั้งมันทำฟอร์มไม่ได้นะครับพอมันยาวมากเนี่ยมันจะไปพาด พาดโดนไม่ลำต้นก็กิ่งหน้าประมาณนั้นนะต้องตัดสั้นลงนะครับ อ่ะดูตรงนี้องศามันได้หรือยังอ่ะดูกิ่งนี้ ผมจะชี้เป็นทีละจุดนะครับเราศึกษาดูอ่ะนี่ไปมันต้องยกขึ้นไหม
ยกขึ้น
นะ
ยกขึ้นน้อยนึงละเอ็นตัวตัวหลังมากเลย
เราจะแก้ทีละจุดนะ ถ้ามันยาวมากก็ตัดสั้นลงได้ อันนี้เอาล้อหลังไปเลย พับกลับหลัง ตัดสั้น ด้านหลังนะครับ ไม้ทดสั้นดีกับไม้ทดยาวนะ ถ้าท่านทดยาวแล้วมันแตกแต่ปลายเนี่ยท่านแก้ทรงลำบากนะครับพอตัดมาแล้วเนี่ยตรงโคนกิ่งไม่มี ไม่มีรายละเอียดให้นะมันจะต่อฟอร์มยาก ไล่จากข้างบนลงมาเลยแบ่งยอดนี่ได้ยัง ต้องตัดสั้นไหม
ตัดสั้นค่ะ
ดูจากนี่มาแล้วก็ดูตรงนี้ตรงนี้ตัดได้หรือยัง แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเนี่ยไล่จากยอดเนี่ยไล่นะดูยอดนี่ ลงมามันยาวแค่ไหนตรงนี้มันได้ไหมอะไรเงี้ยดูก่อนไล่ซ้ายขวาเอา
คุณพัชวัฒน์
มันยาวก็ตัดสั้นหน่อย
สวัสดีครับท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับ
อันนี้มันยาวมันสูงไหมต้องกดลงมาไหมเนี่ย อ่าดูอันนี้เราเรียนรู้ร่วมกันนะครับ
กดลงมา
สำหรับท่านที่สำหรับมือเก่าก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับท่านที่ศึกษาอยู่เนี่ย
เที่ยงอ่ะเออ พอดี
ตัดได้ไม่เป็นไร ท่านที่กำลังทำฟอร์มและคิดการดัดรูปทรงนะครับอยากให้ท่านดูนะศึกษาร่วมกันนะครับ ไปพร้อมๆกับทีมงานบางกอกบอนไซนะอ่ะ ทีนี้ขวามาได้แล้วใช่ไหมเฮียจะไม่ดูให้นะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
อ่ะตอนนี้เราดูด้านซ้าย นะ ไล่จากด้านซ้ายจากข้างหลังมาข้างหน้าก่อนนะอ่ะข้างหลังเป็นยังไง ดูในกล้องดูดีๆ ต้องแก้ตรงไหนบ้างเอาช่องนี้ก่อน ก็ต้องตัดทดสั้นไหม
มันบังมัน
ตัวเทิงบัง
นี่บอก
เออ กดลงหน่อยหน่อย เออ
อันนี้นะ
อืมได้แล้ว
ตัดบ่
ตัด ตัวเทิงก็ตัด
อ่ะแล้วหลังสุดเห็นไหม
หลังสุด
ทะลุไปหลังสุดเลย
ทะลุ
อ่า
บังบ่
อืมว่าบางแต่ทดสันทดสันอืม
อันนี้เป็นการฝึกนะเป็นการฝึกให้เกิดความชำนาญอันนี้ต้องตัดเตี้ยลงหน่อยนะ
น่ะตัดเสียอืม โอเค ตัวนี้มันบัง ตัวแรก ตัวแรกบัง เออ
ฮัลโหล
ตัวนี้บังบ่ตัวนี้บ่
เออมัน
โอเคเดี๋ยวเข้าไป
ทดสันทดสันลง
ตัวไหนตัวนี้
ตัวหลัง ตัวหลัง
ครับเดี๋ยวให้ทีมงาน ตรวจงานกันเองนะครับพอดีผมมีธุระนะฮะไว้พบกันใหม่นะครับสำหรับเช้านี้ขอบคุณครับ
ทดสันลงอีก อืม
ค่ะเช้านี้ก็ใช้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ขอจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวบ่าย อหลอดเตรียมไม้ไว้แล้ว แล้วเจอกันตอนบ่ายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ